สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็นแรนดอมนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนนะอ่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าวันนี้พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับพลังงานโดยรวมนะคะ พลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะ เป็นอย่างไรนะคะ มีแนวโน้มไปทางดีหรือร้าย หรืออ่าก้ำกึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูเรามาถามพี่ไพ่กันเลยนะคะเนาะว่าวันนี้แนวโน้มของเราดวงโดยรวมของเรานะคะ จะเป็นไปในทางทิศทางใดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอเช็คพลังงานของเจ้าชะตาที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้เลยนะคะ อะขอหนึ่งใบแรกเลยนะ The Magician ขึ้นมาหมายถึงเจ้าชะตาที่เข้ามาเห็นคลิปพี่นุ้ยในวันนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะนะคะ มักมีครูบาอาจารย์ประจำนะคะประจำตัวนะคะ เจ้าชะตาที่เข้าไม่เห็นเนี่ยเป็นคนที่มีปาฏิหาริย์เป็นคนที่มีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์คุณเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์นะคะ ประจำตัวคุณนะทุกคนนะคะทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ประจำตัวนะคะเจ้าชะตาที่เข้ามาดูเนี่ยมีพรสวรรค์ในทุกๆด้านไม่ว่าเจ้าชะตาจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ไปในแนวทางที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ฉลาดรักการเรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนไหวมากๆเลยในใจลึกๆของคุณนะคุณเป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมีความคิดเอ่อที่เปี่ยมล้นไปด้วยสติปัญญานะคะแต่แต่คุณเนี่ยอาจจะเป็นในแนวด้านของการให้ความคิดซะมากกว่านะมากกว่าการลงมือทำนะคะเพราะคุณจะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะอ่ามันเป็นพรสวรรค์มากับตัวคุณอ่ะคุณเป็นคนที่มีความคิดความสามารถความฉลาดมากแต่ว่าการกระทำของคุณไม่ค่อยเยอะนะคะเนาะในช่วงนี้นะคะการกระทำไม่ค่อยเยอะแต่ออกความคิดเห็นได้เยอะมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มี infinity อยู่บนหัวสามารถที่จะเป็นผู้นำหรือนักวางแผนให้กับเพื่อนได้หรือกลุ่มงานได้นะคะคนที่เข้ามาเห็นมาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้นะและถ้าใครที่ รอปาฏิหาริย์รอสิ่งที่ตัวเองแบบว่ามุ่งหวังหรือบนบานหรือขอพรไว้สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณโดยปาฏิหาริย์หรือมากกว่าสิ่งที่คุณคาดไว้อีกนะคะเนาะคุณจะได้มากกว่าคุณที่คุณคาดไว้อีกนะนะคะคุณกำลังจะได้ รับข่าวดีคุณกำลังจะได้ยินดีนะคะในวันนี้เนาะนะคะ จะมีข่าวดีๆหรือการติดต่อสื่อสารมาจากทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะคุณจะได้รับข่าวดีเพราะว่าเป็น The Magician ขึ้นมาเนาะคุณเป็นคนที่มี มีศักยภาพในการพูดการเจรจาคุณมักเป็นคนที่เจรจาแล้วมักประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารการติดต่อการเจรจานะคะคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากหรือคุณจะได้รับข่าวสารการติดต่อ จากทางไกลนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะ เห็นไหม บางคนที่เข้ามาดูคลิปพี่นุ้ยเนี่ยที่เข้ามาเห็นคลิปพี่นุ้ยเนี่ยบางคนเนี่ยมี sixth sense มีลางสังหรณ์มีครูครูบาอาจารย์ประจำตัวนะคะแล้วบางคนเนี่ยอาจจะชอบในด้านการเป็นหมอดูก็ได้หรือเป็นหมอดูก็ได้ที่เข้ามาดูคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีองค์กรความรู้คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะแล้วก็ คำว่า คำว่าเมตตามันมีเปี่ยมล้นในตัวคุณอ่ะคุณมันเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถแล้วก็มี ด้านของคุณธรรมนะศีลธรรมเยอะมากในตัวคุณนะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและคุณก็เป็นคนที่มีความฉลาดและเป็นคนที่ รักความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่ใจบุญนะคะเนาะนะ คนวันนี้นะถ้าเกิดเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะนะคะถ้าเกิดคุณเดินทางไปไหนมาไหนคุณเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างเลยเพราะคุณมีไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างและสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแต่ไปในด้านที่ดีนะคะไปไปในด้านที่ดีนะเพราะมันเป็นไพ่ปาฏิหาริย์นะนะคะอาจจะได้รับข่าวสารจากคนทางไกลจากแฟนจากคนรัก ข่าวสารที่ดีลไว้งานที่ดีลไว้หรือสิ่งต่างที่ได้ ได้ทำไว้อะไรไว้เนี่ยคุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีหรือลูกค้าของคุณนะคะ ตกลงเซ็นสัญญากับคุณหรือคุณ ไปตกลงทำ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการตอบรับเกินคาดแต่ไปในทางที่ดีนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่หมอจะขอเปิดอีกนะคะ อ่านะโดยรวมของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีโปรเจกต์ เป็นคนที่มีจินตนาการล้ำเลิศเป็นคนที่คิดเยอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาการมากมายเพราะว่าเจ็ดถ้วยเนี่ย เป็นคนที่มีความอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะคุณเป็นคนที่มีความอ่อนไหวในตัวเองนะคุณมักจะเป็นคนที่ขี้ใจน้อยด้วยนะวันนี้คุณอาจจะมีอะไรให้ขี้น้อยอกน้อยใจหรือเป็นคนที่ มีโปรเจกต์เยอะมีสิ่งที่จะต้องทำเยอะแยะหรือหรือฝันเยอะอะไรแบบนี้นะแต่ฝันแล้วเป็นจริงอ่าหรือบางคนนะอาจจะมาในด้านความฝันก็ได้เป็นคนมีมี sixth sense มีลางสังหรณ์และคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบฝันไปในสถานที่ต่างๆด้วยนะนะคะเนาะคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอเนี่ยคุณเป็นคนที่ เมื่อคืนเนี่ยคุณจะต้องมีมีเกณฑ์ฝันไปในสถานที่ต่างๆหรือคุณเนี่ยมักมี sixth sense มีลางสังหรณ์มาด้านมาทางด้านความฝันนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะโดยรวมแล้วคุณดี อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญวันนี้นะคะ ไปเจอผู้คนมากมายนะ อาจจะไปทำบุญที่วัด อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปในสิ่งต่างๆนะ วันนี้คุณกินอิ่มนะ เพราะมันเป็นเจ็ดถ้วยเป็นเกี่ยวกับการกินนะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้ทำบุญด้วย The, The Judgment ขึ้นมาเนี่ย คุณได้ทำบุญด้วยนะ เนี่ยคุณมีไพ่ศักดิ์สิทธิ์อะมีไพ่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งนั้นเลย เป็นไพ่ที่มีเอ่อสิ่งสิ่งดีๆขึ้นมากับคุณน่ะนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้ดีลไว้คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็คุณน่ะต้องการที่จะสร้างในวันข้างหน้านะคะ คุณมองไปในวันข้างหน้าเพื่อจะทำให้มันดีนะคะ ให้มันให้มันดีที่สุด แล้วก็คุณก็มองไปข้างหลังว่าอดีตที่ผ่านมาถ้ามันขาดตกบกพร่องคุณพยายามที่จะเติมเต็มมันให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของการทำบุญ เป็นไพ่ของ สิ่งที่หลุดพ้นจาก ความทุกข์อ่านะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความทุกข์ คุณอาจจะมีสิ่งต่างที่คุณเป็นเป็นทุกข์ให้กับคุณอะไรประมาณนี้ มันกำลังจะจบลงแล้วเนาะนะคะ คุณอาจมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญก็ได้ในช่วงนี้นะ วันนี้เลยนะคะเนาะ บางคนอาจมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะ เออนะคะ แล้วก็ ขออีกนะคะ มันวันนี้นะพี่หมอเปิดไพ่มามันเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ เป็นแนวทางที่ดีอ่ะนะนี่เห็นไหม โอ้โหมีแต่ไพ่แบบ ไพ่ไพ่เอ่อไพ่ชุดใหญ่อ่ะนะคะไพ่ชุดใหญ่เยอะมากเลยอ่ะไพ่ major เยอะมากเลยอ่ะมันมีทั้ง The High Priestess ขึ้นมา The Judgment ขึ้นมา The Hierophant แล้วก็เอ่อ The Magician ขึ้นมา มันเป็นไพ่ชุดใหญ่ วันนี้คุณมีพลังงานเยอะนะ ถ้าคุณจับต้องหรือทำอะไรเนี่ย คุณมักได้การตอบรับได้การยอมรับนะ เห็นไหม คุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์จริงๆอ่ะนะคะ แต่ขอให้คุณอย่าว้าวุ่นในช่วงนี้วันนี้ เพราะว่าวันนี้พี่หมอบอกไปแล้วว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มในใจของคุณลึกๆอ่ะ เป็นคนที่อ่อนไหว sensitive นะคะ แล้วคุณก็จิตใจของคุณมักไม่นิ่งนะคะ ไม่นิ่งตรงนี้หมายถึงลวนเลนะอาจจะไม่ค่อยเชื่อใจใคร หรืออาจจะไม่เชื่อใจตัวเอง หรือว้าวุ่นในจิตใจ หรือลังเลอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณเป็นกลาง ขอให้อยู่อยู่ช่วงกลางอยู่อยู่กึ่งกลางนะนะคะ อย่าไปทางขาวหรือดำมากเกินไป เพราะว่าเราเองก็มีกิเลสกันทุกคนนะ จะตัดจากทางโลกไปอยู่ในทางธรรมมันก็ไม่ใช่ หรือจะอยู่ทางในธรรมทางธรรมแล้วตัดทางโลกมันก็ไม่ใช่ เพราะคุณก็เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะคะ คุณก็สามารถมีกิเลสได้ แต่คุณต้องแยกให้ออกนะคะ คุณอย่าให้กิเลสครอบงำตัวเรานะคะ เราอยู่กึ่งกลางนะ ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจได้แล้ว อย่าลังเลที่จะทำอะไรในในด้านถูกๆนะคะ ด้านลบเราไม่ต้องไปมองคิดไม่ต้องไปมองเห็นนะนะคะ เราปล่อยทิ้งไปเลย เราอยู่ในด้านสายขาวนะคะเนี่ย The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นนักถือศีลนักบวชก็ได้นะคะเนาะนับถือพระแม่กวนอิมก็ได้นะคะอ่าแล้วก็มี The Magician ขึ้นมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของคุณหลายพระองค์เลยนะ ที่พี่หมอเปิดขึ้นมาเนี่ยคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอ เป็นคนที่ชอบสะสมของเก่าบุญเก่าบารมีเก่านะคะอ่านะ เนี่ยพี่หมอต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นอาจจะได้รับการตอบรับการเซ็นสัญญาหรือใครที่รอสัญญารอทำสัญญาเดี๋ยวคุณจะได้ทำจะได้จะได้ทำเอกสารหรือจะได้ต่อสัญญาทำสัญญาต่อกันอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการที่จะทำนะนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ไปทำบุญถือศีลกินเจก็ได้แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ทำบุญถวายโลงศพหรือบริจาคทานนะช่วงนี้นะในวันนี้เลยนะคะเนาะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันอีกนะอ่าวันนี้ดวงโดยรวมแล้วมันดูดีนะทุกคนนะมันมันเกี่ยวกับสายบุญทั้งหมดเลยอ่ะเอ่อพี่หมอต้องบอกว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เดินทางทำบุญน่ะเนาะนะคะอ่าเนี่ยเห็นไหม คุณน่ะกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งเก่านะถ้าคุณได้เดินทางไปทำบุญในวันนี้นะคะถ้าคุณได้เดินทางไปจริงๆเนี่ยคือคุณไปทำบุญแล้วนะคะอ่าทำบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็ได้เดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วคุณกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าคุณกำลังจะหลุดพ้นกับสิ่งเก่าๆปัญหาเดิมๆที่มันอึดอัดที่มันคลอนแคลนนะคุณกำลังจะเดินหนีออกจากสิ่งตรงนี้คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่เดี๋ยวมาเอ่อ The Judgment ขึ้นมาคุณกำลังจะหลุดพ้นนะคะเนาะแล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายนะนะคะแล้วก็เกณฑ์สุขภาพของคุณในช่วงนี้นะได้ตัดสินออกมาแล้วว่าถ้าใครเจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแน่นอนนะคะนะแล้วก็คุณได้ทำบุญให้กับคนขอทานนะคุณเป็นคนใจบุญนะเนี่ยเห็นไหมอาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณก็ได้หรือมาขอความช่วยเหลือกับคุณก็ได้แต่ต้องเป็นคนทุกข์กว่าคุณแต่คุณก็ให้ความช่วยเหลือเขาแน่นอนนะคะพี่หมอต้องบอกเลยนะวันนี้ของคุณนะในเรื่องการเงินหมดหมดมาหมดหมดมานะมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะมันเป็นไพ่ปาฏิหาริย์บางคนเงินหมดมือเลยแต่อยู่ๆปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นเงินนั้นพอหมดมันมีทางเข้ามานะคะโดยปาฏิหาริย์อยู่ๆมันก็มีเงินเข้ามาติดต่องานเข้ามามีเงินเข้ามาให้เราแบบปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้ได้เนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบเลยนะคะ อ่าเห็นไหมคุณเป็นคนที่มีความรอบรู้อ่ะเห็นไหมคะคุณเป็นนักวางแผนคุณเป็นคนที่มีโปรเจกต์นะคะตอนนี้คุณอาจอยากขยับขยายการงานวันนี้เลยในความคิดของคุณอาจจะอยากขยับขยายการงานอยากทำงานเป็นทีมหรือต้องการขยายสาขาในธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่คุณอาจจะอยากขยายสาขาสัก หนึ่งถึงสอง สาขาก็ได้หรือขยับขยายการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้อะนะคะเดี๋ยวมีเกณฑ์ได้ใช้เงินนะมีเกณฑ์ใช้เงินเงินเข้ามาแล้วก็มีรายจ่ายออกไปเยอะนะในช่วงนี้ที่จ่ายออกไปไม่ใช่อะไรนะด้วยการทำบุญการให้ทานช่วยเหลือคนอะไรประมาณนี้นะคะเนาะอ่านะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะแนวโน้มวันนี้นะพลังงานโดยรวมทุกคนดีหมดเลยนะมันเป็นไพ่ที่ดีเห็นไหมเนี่ย เอ่อได้ไพ่เพจด้วย Page of Cups ขึ้นมาไพ่เด็กคุณน่าจะได้เดินทางไปทำบุญทำสิ่งที่อยู่ในศีลในธรรมอ่ะ คุณเป็นคนที่มีสมาธินะวันนี้นะคุณมีเอ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเด็กด้วยตามคุณน่ะเห็นไหมแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นครูครูบาอาจารย์เอ่อ องค์ที่เป็นกษัตริย์ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะนะคะ แล้วก็มีเด็กด้วยนะ วันนี้รู้สึกว่าคุณใจเย็นนะ ใจเย็นใจดี แล้วก็มีเมตตามากนะคะ สิ่งที่คุณทำตอนนี้มันกำลังจะรุ่งโรจน์ มันกำลังจะทำได้นะคะ คุณกำลังจะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะ พี่หมอต้องบอกว่าเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้เวลานี้วันนี้ พลังงานโดยรวมแล้วเนาะ ที่บอกถึงเจ้าชะตาที่เข้ามาเห็นนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมวันนี้มันเป็นสิ่งที่ดี และแนวโน้มไปในทางที่ดีดีมากๆนะคะ ให้ทุกคนรับพลังงานที่ดีไว้นะ สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะคุณมีองค์ครูครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณลูกดวงอยู่ทุกๆคนเลย พี่หมอเชื่ออย่างนั้นนะคะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้อ่านจบไปแล้วเนาะตามหน้าไพ่นะคะอ่าแล้วพี่หมอขอฝากช่องจัสมินพยากรณ์ด้วยนะคะ ใครชอบยังไงให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ยังไงแล้วพี่หมอต้องจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ